เทศบาลเมืองหนองคายจัดประชุมสภาเทศบาลสมัยวิสามัญสมัยที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพิจารณาโอนรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพิจารณาอนุมัติให้กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายใช้พื้นที่ครับ วันที่ สิบสี่ กันยายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองคายชั้น เจ็ด อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองหนองคาย นายเสกสรร ตระกูลพรพงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองหนองคาย เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาล สมัยวิสามัญสมัยที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกำพลเมืองโคตรนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย ได้เสนอญัตติที่สำคัญในที่ประชุมได้แก่ การพิจารณาขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อไปตั้งเป็นรายการใหม่ วงเงิน หกล้านสองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ขออนุมัติการเงินยังไม่ก่อหนี้ผูกพันในหมวดครุภัณฑ์ สิบ กิจกรรม หมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ห้า กิจกรรม วงเงิน หกล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับซ่อมแซมอาคารเรียน วงเงิน สี่แสนสองหมื่นสองพันหกร้อย บาท ขออนุมัติการเงินกรณียังไม่ได้จ่ายหนี้ผูกพัน เป็นค่าครุภัณฑ์โรงเรียน สอง กิจกรรม วงเงิน ล้านเก้าแสนบาท หมวดที่ดินและสิ่งก่อสร้าง สี่ กิจกรรม วงเงิน หกล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขออนุมัติการเงินกรณียังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน เพื่อจัดซื้อรถตีนตะขาบ หนึ่ง คัน วงเงิน สี่ล้านแปดแสนบาท หมวดที่ดินและสิ่งก่อสร้างวงเงิน ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขออนุมัติการเงินกรณียังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน เพื่อจัดซื้อรถตู้พยาบาล หนึ่ง คัน วงเงิน สอง ล้านบาท ขออนุมัติการเงินกรณียังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน ค่าครุภัณฑ์ หนึ่ง โครงการ สิบเอ็ด กิจกรรม เพื่อพัฒนาสถานที่ปฏิบัติงาน และมีเครื่องมือที่ทันสมัย วงเงิน ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท การพิจารณาขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อไปตั้งเป็นรายการใหม่ กิจกรรมติดตั้งกล้องวงจรปิด และติดตั้งโคมไฟ วงเงิน เก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบ บาท นอกจากนี้ยังได้เสนอญัตติขออนุมัติอนุญาตให้กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคาย ใช้ที่ดินสปก.เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบแปด ไร่ สาม งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ที่ชุมชนหนองไผ่ ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย เพื่อก่อสร้างและขยายเขตกองร้อยให้มีพื้นที่ใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ